เอาทื่นเลยแม่
ปืนนี่ปืนรั่วเนาะ
เอา ทื่น โอ้ย หมดที่ปะนะ <laughs> ครับ สวัสดีครับพี่น้อง อีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาหว่านแหอีกแล้วมื้อนี้ มาหากินอีกคือเก่าแหละพี่น้อง หาอยากหากิน มาเด้อมื้อนี้เด้อ มาลุ้นเด้อมื้อนี้ เป็นใดมันสิได้อยู่บ่ ได้ปิ้งอยู่บ่มื้อนี้ มาเบิ่งนำกัน มาลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย ปลาดุก เอาแล้วบาดนี้พุ้นน่ะ <laughs> ตัวใหญ่ขนาด โอ้ย รุ่นนี้คักขนาดรุ่นนี้ อื้อหือ แม่นได้บัก 4 ตัวโล 2 คือว่าแหละเนาะ รุ่นนี้ โอ้ย พิลึก พี่น้องเอ้ย ปลา โอ้ ตัวใหญ่บ่ ว้าย
บ่ใหญ่ บ่ใหญ่
บ่ใหญ่ติ เอ้า บ่ใหญ่ก็เบิ่ง โอ้ย อันนี้บ่ใหญ่
<laughs>
โอ้ย
ปลาบูน้อย
ไป บ่แม่นดอก มันย่อมแหปานนั้นเนาะ มันต้องโตใหม่
ไว้ ย่อมไว้ก่อน
เออ นั่น เออ พุ้นน่ะ เอา
เอา
ไปเอามานี่
ปลาหมอ ปลาหมอ
หมอก็เอา
เออ
หมอใหญ่เด้ บ่แม่นหมอน้อย
หมอนี่บ่แม่นหมอไทยเด้ หมอเทศ
หมอเทศเนาะ โอ้โห
หมอที่เกษียณแล้ว
โอ้ จนสิเกษียณแล้ว เอา
บ่มีเวียกมีงานหาโคกกวนหมู่ติ
เพิ่นมาแต่ซุ่มละหั่น
มาแต่ซุ่มแล้ว
โอ้ พุ้นน่ะ ปลาหมอก็ได้ โอ้ ใหญ่เนาะ
หมอเทศ หมอเทศ
โอ้ หนองอันนี้มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆ เลย ปลาหยังก็ใหญ่ หนองนี่
โอ้ เป็นตาเล่นอยู่ นั่น เป็นตาเล่นอยู่ หมอแนวนี้ก็เป็นตาเล่นอยู่
ไว้ว่าซั่น เอาลองหมู่ดู
ซ้ำกันแท้ จับบ่อยู่
โอ้ โอ้ มันแฮงปานนั้นบ่ปลาบู แต่เก่ามันคือฮู้ได้แหละปลาบู
ขึ้นนะ จับบ่
อ๋อ
แหคนบ่
เราใจซื่อดอก
<laughs>
คนเราใจแล้วนะ
บ้า แม่นความลาวได้
เล่าเนาะ คนก็เลี้ยวไปหาเราได้ล่ะ
ฮะ
เราใจบ่
โอ้ ปลาบูอันนี้ เอา เอา หีบเอา เอาปลาบูซะก่อน ปลาค่อใหญ่เอาไว้ทีหลัง
บ่เห็นก็สิจูมึง
หอยดึงขึ้นมาพี่เด้อ อย่าดึงเข้าป่าเด้อ
<laughs> มาเนี่ยมาเบิ่ง โอ้โห โถ่ย ก็รุ่นนี้ก็เอาปลาบู
ทวดบู
ปลาโธ่
ไอ้จ้อย ทวดบูแล้ว
พุ้นน่ะ
ปลาบู ปลาบู
โอ้ นั่น
น้อยแน่นอน
<laughs> โอ้ย
เอ้ย กูว่ามันบักใหญ่ มันเตะขาจังได๋ คือเตะจังซั่นวะ
นี่ตัวอื่น
โอ้ย กูกะตู้มึง โอ้ มีฮอดปลาค่อน้อยเด้อเดี๋ยวนี้
โอ้ย มันก็มีหมดแหละเนาะ น้ำเนาะ มีตัวน้อยตัวใหญ่แหละเนาะ
ปลาค่อน้อยก็เอาซะก่อน
โอ้ย เอา เขาเจ้าบ่ได้ว่าขี้โก้ได้แหละ
บ่ได้ว่าขี้โก้เด้อ นี่ปลาค่อเด้อ นี่ก็ได้เด้อ
อะดิ
ปลาค่อนี่ บ่เห็น
รีมาโลด มาโลด
นี่ เจ้าฮู้จักกันจะว่าแหหันมาบ้านเอา
มา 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 มาซ้อนซะก่อน
มานี่เลย เจ้าว่านออกหั่น
โอ้
มานี่ละ ว่ามันซะก่อนนี่โว้ย บ่ได้ บ่ได้ ขาดแท้แน่นอนเลย คันเขาไปคุ้มเดือน
ปลายังกระโดกกระเดี่ยตัวนี้
โอ้ ใหญ่ได้ ซามันวื่นขึ้นมา พาแหขึ้นมาเลยวะ เออ
เออ แม่นปลาบู่เนาะ ไปจังได๋แห
นี่ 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 ว่านกวมเบิดเลยนี่ ไปหาพุ่น หาพุ่น
เชิญ
มาหาข่อยพี้ นี่ตีนแหอยู่นี่
เดี๋ยวเบิ่งตีนแห
เออ ข่อยเอาตีนเขาแล้ว ข่อยตุ้มเขาเบิดอ่ะ
ว่านโลดซะเนาะ
หว่านเลย
เดี๋ยวบ่นั่นก็จัง
เออ เอาแปลงบาดนี่ โอ้ กวมฮอดคนบาดนี่
ว้าย
ซ้อนแหแล้วบาดนี่ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาลุ้นเด้อ มันสิใหญ่ส่ำใด จนได้ซ้อนแหก็ได้ แหสองผืนเลย มา เบิ่งดูบาดนี่ งม
ให้งมซ้อยอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เข้ามาซ้อยกันแล้วบาดนี้ สองคนบาดนี้ เอา
โอ้ย ตีนแหทางนอกมันพอลูบๆ นี่ดิเดี๋ยวนี้
โอ้ นี่ นี่ นี่
ทันแล้วบ่
ได้ ทันแล้ว ทันแล้ว
เออ
ทันละ จับเอา
เอาบาดนี้
ไปแล้วค่อยปล่อยเด้
โอ้ย ให้เบิ่งหน้าเพิ่นแหน่เด้อ อู้มาหมดอันนั้นเด้
แหผืนเดียวนี่ ข่อยย้านมันขาดเดี๋ยวนี้ เพราะว่ามันเป็นสนมนะ
โอ้ย มันก็แม่นนั่นแหละ
หูอันนี้บ่นี่
อุ้มขึ้นมา เออ อุ้มขึ้นมา
มีสองตัวบ่
จักแล้ว เจ้าก็อุ้มเบิ่งนั่นเป็นหยัง
โอ้ย เอาตัวเดียว เอาตัวเดียวพอ
บ้าเฮ้ย บัดมันมีอีกเนาะ
เอา มีอีกตัวหนึ่ง ปลาดุกน้ำบาดนี่ อ๋อ พุ่น อันนั้นได้ปลาค่อแล้ว โอ้ย หมานขนาดเพิ่นน่ะก็ได้ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เอาดูขนาดเลย
ปลาดุกว่ะ เป็นจังไดวะ
เฮ้ย ก็จับเอาโลดเลย
จับแบบไหน
ยกเงือบขึ้นไปโลดเลย
โอ้ย อุ้มขึ้นมา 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 อย่าไว้วางใจมัน
ลั่นโคนมาหั่นน่ะ
เออ ลั่นไว้ก็ดี
บ่ลั่นก็อยู่ดอกบาน
เอาเบิ่งก่อน เบิ่งปลาค่อใหญ่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้
เดี๋ยว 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 อย่าฟ้าวเด้อ เอาปลาก่อน
งูมาทางใด
โอ้ย
งูเจ้า
กินยากแต่ว่า
เฮ้ย
มา ลุ้นบาดนี้ โอ้ เอาขึ้นโคกเลย เอา ปาโถ โอ้ย บักนี่แหละพี่ดิ
บักนี่แหละบาดนี้
เออ พูดอ่ะ โอ้ ใหญ่ขนาดเว้ย เออ
เอาตัวนี้
แม่ พิลึก
แม่นบักนี้บ่วะ
พูดอะ
บ่น่าบักนี้
เอ้ย ใหญ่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  ปลาตัวนี้ ปลาค่อใหญ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ เอาใส่ข้องบาดนี่ โอ้ หมานมื้อนี้ เอา
หมาน หมานมื้อนี้
พูดอะ
พูดอะ
พูดอะ โอ้ย คัก แม่ ใส่ข้อง เอ้ย
โอ้
ปลาพุ่น โอ้
ปลาค่อเนาะบัดนี้เนาะ
อื้อหือ โอ้ ได้เอาขึ้นโคกเลย โอ้ เอา พูดอะ
โอ้ เขาก็จอบคือกันตัว
ได้การ ได้การ โอ้
ถืบลง
ปลาค่ออันนั้น มาบาดนี้ ปิ้งปลาได้บาดนี้ ปิ้งปลากินข้าว พูดอะ ปิ้งอะ
ปิ้งปลากระเดือดบาด
โอ้ มันคือมาจังซี่ มันต้องไปเสียบทางนั้นอันนั้น ลมพัดมาทางนี้บาดนี้
โอ้ย ไปบ่ได้แล้ว
โอ้ มาเด้อพี่น้องเด้อ ปิ้งปลาเด้อ มากินปิ้งปลาแซ่บๆ โอ้ เมื่อปลาค่อก็ได้ โอ้ย มาหิมาหิมา กินข้าวเที่ยงนำกัน มื้อนี้ คัก ปิ้งตัวใหญ่บ่ได้ มันนานสุก <laughs> ปิ้งตัวใหญ่ มันบ่ได้กินง่ายเด้ บ่ได้หว่านแหง่าย เอ้ย แบบนี้แหละเนาะ มาหากิน ต้องเฝ้า โอ้ ปิ้งหลายได้มื้อนี้ หลายกว่าคู่มื้อได้เนาะ
หลายกว่ามื้อวาน
<laughs> หลายกว่ามื้อวานนี่เด้ ปิ้ง
ขนาดวานยังเหลือเนาะ
มื้อนี้ให้สิเหลือคือเก่าเดี๋ยวนี้ พูดอะ โอ้ แม่นน้อยๆ ไปเลย ตัวได้สุกแล้วไปเลย ปิ้งได้สุกแล้วเอาไป กิน มาเด้อ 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 บาดนี้เด้อ
เอาวัด เอาวัด
ขึ้นมาได้ โอ้ย ไวอยู่ได
ตามมาแม่
มา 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 มานี่ มา
พักไว้ มาหามือ
มา บาดนี้
มาแม่ อบต.
มาเด้อ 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 มา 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 มาแซ่บๆ นำกันบาดนี้
มาเด้อ มาเด้อ
พูดอะ ปิ้งปลาพี่น้องเอ้ย มา มา กินข้าวป่าคือเก่า
เราไปซ้าย เราไปซ้าย
มาบ่ เอาวัด
ได้การน้องเอ้ย มา มา มาแซ่บๆ นำกันได้ พูดอะ เอ้ย คัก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 
โอ้
เฮ้ย บัวลงนี่มันก็บ่เหี่ย
ตายบ่
เออ นั่น
อันดี โอ้ ส้มผักก็มีบาดนี่ ปิ้งปลาส้มผักมันก็หมดเท่านั้นแล้ว
มา มา มา
พูดอะ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ไปให้ดอก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ครับ สวัสดีครับ
สิกินน้ำอยู่ดอก